โอเคค่ะมาถามถึงเรื่องหลายคนจะมองเหมือนว่าเราเศร้าช่วงนี้
ครับเออจริงๆเนี่ยคนชอบทักในรูปนี้จริงๆมันปกตินะครับผมก็ ครับปกติครับ
จริงๆตอนที่ลงภาพแต่ละภาพไม่ได้แบบว่าเศร้าหรืออะไรเลยใช่ไหมคะ
เออคือผมเห็นผมลงมารูปผมยิ้มอยู่อะไรเงี้ยก็จะมีคนว่าทักว่าตาเศร้าอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ยิ้มจริงๆนะครับไม่ได้เศร้าครับ
เออที่ยิ้มเพราะ
แสดงว่าเราก็ตอบได้ว่าเราไม่ hurt ตอนนี้
อ๋อ ก็เราทำนู่นทำนี่อย่างอื่นด้วยอะครับผมมันมีเรื่องครอบครัวมีเพื่อนมีอะไรให้ทำเยอะแยะครับผม
จริงๆตอนนี้ในใจ
ไหมคะว่าแบบสภาพจิตใจเป็นไงบ้าง
ก็ โอเคครับเรามีเพื่อนที่น่ารักแล้วก็ มีครอบครัวที่น่ารักครับผมเขาก็เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็คอย support เราครับ
ยังมีอารมณ์เหงาหรืออะไรอยู่ไหมคะ
เหงานะฮะเหงาเหงาไม่มีอารมณ์เหงาครับ
อืม เหมือนตอนนี้มันก็มีข่าวว่ามีควงสาวคนใหม่แล้วด้วย
ครับ
อืม
มาม่าผมเองครับถ้าในข่าวใช่ตอบไปแล้วครับผม
แสดงว่าเห็นรูปแล้ว
เปล่าครับเพราะว่าเห็นในข่าวเป็นว่าเดินที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับเพราะว่าเซ็นทรัลปิ่นเกล้ามีผมเดินกับมาม่าคนเดียวครับ
อืม อืมตกใจไหมคะทำไมถึงมีข่าวรวดเร็วขนาดนี้
ใช่ <laughs> มาม่าดีใจมากกว่าครับแต่ว่ามาม่าหน้าเด็กใช่
เออเออ มามาดีใจที่เราโสดเหรอหรือว่า
ไม่มาม่าดีใจที่คนเห็นมาม่าเป็นวัยรุ่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ อืม
แต่ตอนนี้
อ่า
แต่ตอนนี้เราเปิดใจไหมนะ
ณตอน
ยังไม่ได้คิดถึงตอนนั้นครับผมว่าเดี๋ยวมันจะมาก็มาเองครับหรือว่าถ้ามันไม่มามันก็ไม่มา
แสดงว่าเราก็ไม่ได้ปิดใจไว้ตอนนี้
เข็ดกับความรักเหรอ
อะไรนะครับ
แสดงว่าเราก็ไม่ปิดใจ
ไม่ไม่ไม่ครับ ผมเชื่อว่า ความรักมันเป็นเรื่องที่ดีครับแล้วมันจะทำให้เรามีกำลังใจในการทำทุกๆเรื่องอยู่แล้วครับผมเราไม่ได้ปิดกั้นกับเรื่องนี้ครับ
แสดงว่าเราก็ไม่ได้เข็ดกับความรักครั้งนี้ใช่ไหม
อะไรนะครับ
ไม่ได้เข็ดกับความรักครั้งนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้เข็ดกับความรัก
ไม่เข็ดครับมันมีสิ่งดีๆให้จำเยอะมากๆครับผมอย่างที่บอกไปทุกๆครั้งนะครับก็จริงๆเรื่องดีมีอยู่เยอะมากครับผมเราแค่จำมันแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ไปใช้ในอนาคตครับ
แต่ก็ยังมีแฟนคลับ
อืม
ที่อยากให้กลับไป
ครับก็อยากจะขอบคุณนะครับทุกกำลังใจเลยแล้วก็น่ารักมากแต่ละคอมเมนต์หรือว่าแต่ละกำลังใจที่ส่งมาถึงเนี่ยเชื่อว่าปันปันก็ต้องรับรู้ผมก็รับรู้อยู่แล้วครับผมก็ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาตลอดครับผมแล้วก็จริงๆความสัมพันธ์เรามันไม่ได้ยุติลงนะครับเราก็ยังหวังดีต่อกันเรื่อยๆครับผมซึ่งอาจจะเปลี่ยนฐานะไปแค่นั้นเองครับ
ยังได้มีการพูดคุยกันหรือไลน์กันบ้างไหมคะ
มีคุยเรื่องธุรกิจที่ทำด้วยกันครับ แต่ก็ ยังไม่ได้คุยถึงเรื่องส่วนตัวครับ
อืมคุยธุรกิจนี่หมายถึงยังทำร่วมกันต่ออยู่ไหม
ครับทุกอย่างยังดำเนินต่อไปครับ
กับเรื่องข่าวที่ออกมานี้ได้คุยกันบ้างหรือเปล่า
เราคุยกันเข้าใจทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ พอต่างคนได้ตอบคำถามนะครับในแต่ละมุมมองก็ตรงความเข้าใจของทั้งสองฝ่ายครับผม
นะครับอย่างตั้งแต่พอเราเลิกกันอะปันปันเขาก็จะเป็นฝ่ายที่โดนว่าแบบเป็นมือที่สามมีคนไปขุดว่าแบบเขามี
ที่จริงเรา
ครับ
ผู้ชายคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ยืนยันอีกหนึ่งรอบนะครับว่าเรื่องมือที่3ไม่เกี่ยวกับการตัดสินใจของเราสองคนอยู่แล้วครับผมก็ณวันที่เราคุยกันนะครับ มันมีแค่เรื่องของเราสองคนเท่านั้น แล้วก็เราเชื่อว่าทางออกแบบนี้มันดีที่สุดครับ
เราเป็นห่วง
อย่างเหมือนผู้ชายที่เป็นข่าวแต่ละคนอย่างเช่นจิมมี่เองหรือแบบ
กาโม
หลายๆคนอะไร
อืม
ครับ
กาโม่เองอะไร
อ๋อครับ ก็ จริงจริงๆผมรู้จักกาโม่นะครับก็มีโอกาสได้คุยกันแล้วก็ใช่ก็มีโอกาสได้คุยกันครับก็จริงๆส่วนตัวแล้วผมว่าไม่เกี่ยวครับ ผมยังยืนยันว่าวันที่ผมตัดสินใจก็ ไม่เกี่ยวกับเรื่องมือที่3ครับ
เราเป็นห่วงน้องเขาไหมคะเพราะว่าโดนโยงว่าแบบน้องเขาไปเป็นมีคนอื่น
อันนี้ผม ก็ ยังไม่ได้คุยกับน้องเรื่องนี้เป็นการส่วนตัวเลยยังไม่กล้าตอบอะไรครับผมแต่ก็ได้แต่ยืนยันในมุมฝั่งผมครับผมว่าไม่เกี่ยวกับมือที่3ครับ
เป็นเพราะตัวข่าวด้วยหรือเปล่าคะเพราะเหมือนก็มีข่าวมาว่าแม่เราไม่ค่อยปลื้มเพราะน้องเขามีข่าวแบบนี้เยอะ
อ๋อไม่เกี่ยวครับ
แล้วส่วนตัวแม่เรากับน้องโอเคไหมตอนที่เราคบกัน
โอเคครับหม่าม้าผม โอเคมากๆครับ
หนูรักใครเขาก็รักด้วยอย่างนี้เหรอ
<laughs> ครับผมเขาเปิดใจอยู่แล้วครับผม
หลังจากที่เราเลิกกันเนี้ยน้องมีข่าวอย่างนี้เรามีการให้กำลังใจน้องหรือเปล่า
จริงๆเรื่องนี้ยังไม่ได้คุยกันจริงๆนะครับผมเลยยังไม่กล้าตอบเพราะว่า เราเคลียร์กันเข้าใจหมดแล้วครับผมณ วันก่อนที่จะเป็นข่าวออกมาครับผมแล้วก็พอเราได้ตอบคำถามผ่านสื่อทั้งสองฝ่ายเงี้ยผมก็เข้าใจทุกๆคำตอบของปันปันครับผม